ว่าครูเลี้ยงหมาไว้30 กว่าตัวนะ
ลอง
เดี๋ยวอาหารเย็น
ดูว่าเรา กี่
แต่2 ปีแต่ มีก็ดีดีพ่อ
แต่ไอ้พวกรูป
เอาให้เข้ามาให้พ่อลงกระหม่อมเนี่ย นี่พ่อมันไปเที่ยวไปเอารูปของพ่อไปอัดมันอยากได้ เอานี่ไปกราบใกล้ๆโอ้โหมึงไปกราบตรงนั้นเลย ให้พ่อลงกระหม่อมให้ด้วย มันศรัทธาจังเลยหลวงพ่อที่เล่าให้ฟังเนี่ย
หลวงพ่อจำผมได้ไหมครับผมอยู่ที่
บางนมโคอ่ะ
นมโท ที่นมโทครับ
นมโทอะไรนะ ลงกระหม่อมให้มันหน่อยหลวงพ่อ เอาอะไรนะเอาเหล็กจานเลยไหมเรา เดี๋ยวเอาหัวไปก่อนเนี่ย หนูไปถ่ายให้มันหน่อยนะมันอยากได้ภาพ
มาทางนี้
นาริไปนาริไปโน้นไปทางข้างผ
นี่มาทางนี้เนี่ย เห็น
ลูกมาทางนี้ลูกเห็นชัดลูกมาทางนี้ลูก
อนะ
คือ
มันอยากอยู่ไปอยู่อยากอยู่ไปอยู่อยากอยู่เพราะพุทธนะ เสกให้มันหน่อยสิ
เหรอ อยู่กับอะไรกองพิธีหรืออะไรคะ
แต่อยู่นี่ก็อยู่กองพิธีอยู่
อ๋อกองพิธี
มันได้ภาคกอแล้วสอบภาคกอได้ไปสอบ
สอบ
ผม
รอบที่แล้ว
แล้วเหรอ
ทำ YouTube ผมยังไม่ผ่าน
ไม่ติด
อ๋อ
กฎเลยหลวงพ่อ
จะมาอยู่พุทธ CHAINAT เหรอ
ผมทำ YouTube อยู่ครับ
มัน อยากจะ
อยากจะผ่านกฎจะแย่แล้วครับหลวง
เป็นลูกศิษย์
มันศรัทธาพี่ติ๋มมากเลยนะ
พ่อ ครับ
แม่เขาเรียกแม่
อ๋อเหรอ
ยังคนติดตามยังน้อยอยู่หลวงพ่อ ช่อง YouTube ผมยังไม่ผ่านสักทีเลยครับ อยากให้ผ่านเร็วๆครับ
ให้ฟังกันเลย บัญชีของพ่อจากนี้มันลงบัญชี อันนี้ใครพ่อทำอะไรอ่ะ
อันนี้หลวงพ่อจำได้ครับผมฝากพี่นุให้มาลงไงครับ ไอ้หลวงพ่อเป่าให้ FC
เป่ามา เด็กวัยรุ่นยุคใหม่ชอบศรัทธา
อ๋อ
มันบอกวัตถุมงคลของพ่ออาจารย์เก็บไว้นะ
แล้วก็ยามหลวงพ่อ
เนี่ยยามมันยังพกยามเห็นไหมนะ พระจะพกกระเป๋าถืออย่างนั้นเด็กมันพกย่ามโลกมันกลับแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ พระใจหลุยใช่ไหมคะ
พระใช้หลุยไอ้หนูใช้ย่ามแล้วผอ เดี๋ยวนี้โลกมันกลับพระพยายามกระเป๋าสะพายกระเป๋าอย่างนั้นแล้วไงแต่เด็กวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มัน พกย่ามไปโรงเรียนกันนะ
ดี
ดีไหม
ดีก็ย่ามพระเหลือเยอะ
โอ้ <laughs> ผอรู้อีก
เอาไว้ให้ใช้ดีแล้ว